พล่านกันทั้งประเทศผมใช้คำว่าพล่านกันทั้งประเทศก็แล้วกัน
เพราะ
อยากกระเสือกกระสนอยากจะเรียน
รุ่นนี้ต้องรุ่นหนึ่ง
รุ่นนี้เพราะอุ๊งอิ๊งจะเรียนรุ่นนี้
อ๋อว่าที่นายกจะไปเรียนรุ่นนี้
และพูดกันว่าแก๊งไอติมของพรรคเพื่อไทยจำนวนหนึ่งก็จะไปเรียนเป็นเพื่อนอุ๊งอิ๊งรุ่นนี้ด้วย
ก็เลยทำให้
ดังนั้นผู้คนหลากหลายวงการ กระเสือกกระสนทุกวิถีทางที่จะขอเข้าเรียนรุ่นนี้ให้ได้อยากเป็นเพื่อน อุ๊งอิ๊ง
อุ๊งอิ๊ง
หรือ อย่างขี้หมานะเป็นเพื่อนของเพื่อนของอุ๊งอิ๊งก็ยังดี นี่ไง
ไม่แต่ถ้าเรียนรุ่นนี้ก็ได้ชื่อว่ารุ่นเดียวกันแหละ
ด้วยความเคารพจึงอยากจะกราบเรียนว่า แทนที่จะหยุดแทนที่จะไต่ตองในสิ่งที่นายกเศรษฐาพูดเมื่อ 14 กันยาวปอเดินหน้า ตอกย้ำฝังรากระบบอุปถัมภ์ Repeat Connection ให้มันลึกลงไปอีก ไล่ลงไปถึง คนรุ่นใหม่ๆคนกลุ่มใหม่ๆอายุน้อยๆตำแหน่ง ยังไม่สูงเท่าไหร่ ถามว่าสังคมไทยได้อะไร
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ ที่ไปเรียน ฟรีนะ หน่วยงานหน่วยราชการต้องควักงบประมาณของตัวเอง จ่ายค่าเทอมแทนคนของตัวเองที่ไปเรียนหลักสูตรวปอ และสัปดาห์หนึ่งก็เรียน2วัน จันทร์กับอังคารทำงานแค่3วันเรียน2วันและเรียนทั้งวันคำถามก็คือ ประเทศได้อะไร น่าสนใจนะ
ค่ะ
ประเทศได้อะไร น่าสนใจนะ